สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง 3 คำนี้ให้หมั่นภาวนาทุกวัน มีอานุภาพ ศักดิ์สิทธิ์ แค่วันละ 5 นาที เปลี่ยนชีวิตได้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าจะวิเคราะห์ถึงคำภาวนานี้ ไตรสรณคมน์มีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณ คือในสมัยที่พระพุทธองค์ทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุญาตให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจาระลึกถึงไตรสรณคมน์ จึงถือเป็นภิกษุอย่างสมบูรณ์ หลวงพ่อเคยถามสมเด็จพุทธาจารย์เสงี่ยม วัดสุทัศน์ว่า ผู้ที่ภาวนาไตรสรณคมน์เป็นนิจศีล ก่อนตายระลึกถึงไตรสรณคมน์จะไปสวรรค์ได้หรือไม่ สมเด็จตอบว่า ได้แน่นอน พร้อมกับยกบาลีว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะ เตคมิสสันติ อบายภูมิ ปหายะ มานุสสัง เทหัง เทวกายัง ปริปุเรสันติ แปลว่า บุคคลบางจำพวก หรือบุคคลใดมาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้นย่อมไม่ไปอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นมนุษย์นี้แล้ว จักไปเป็นหมู่แห่งเทพยดาทั้งหลายดังนี้ ข้อความนี้อ้างอิงมาจากสมัยที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์หนุ่ม 500 รูป ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน ใกล้กรุงกบิลพัสดุ์ เทวดาทั้งหลายพากันมาดู และกราบนมัสการ พร้อมกับคำกล่าวคาถานี้ พระคาถานี้ปรากฏอยู่ในมหาสมัยสูตร ซึ่งคณาจารย์หลายท่านใช้สวดเป็นประจำ ทั้งพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ และศิษย์สายของหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค หลวงพ่อดู พรหมปัญโย เป็นต้น เป็นการกล่าวถึงพระอรหันต์หนุ่มทั้ง 500 องค์ ที่มาจากวงศากยะ และโกริยวงศ์ ซึ่งเป็นสายทางพุทธบิดาและพุทธมารดา ได้พร้อมใจกันถวายโอรสฝ่ายละ 250 องค์ เพื่ออุปสมบท หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ห้ามไม่ให้ทะเลาะวิวาทกันเรื่องน้ำ โดยทรงกล่าวว่า น้ำกับความเป็นกษัตริย์ สิ่งไหนสูงค่ากว่ากัน ทำให้สองราชตระกูลคิดได้ อันเป็นที่มาของพระปางห้ามพระญาติ พระประจำผู้เกิดวันจันทร์ เมื่อโอรสทั้ง500องค์ได้อุปสมบท และสำเร็จพระอรหันต์ทั้งหมดแล้ว ได้มีเทวดาจากที่ต่างๆทุกชั้น รวมทั้งอสูร ยักษ์ ครุฑ นาค เป็นต้น ล้วนแล้วแต่มาเฝ้าพระพุทธเจ้า และพระสาวก อันจะปรากฏขึ้นต่อพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธองค์จึงทรงแนะนำให้พระสาวกได้ทราบ เพราะบางองค์มีทิพยจักขุญาณหรือตาทิพย์แจ่มใสไม่เหมือนกัน พระสูตรบทนี้ได้มีการนำมาสวดในงานมงคลต่างๆในสมัยโบราณ เช่น วันตรุษสงกรานต์ ขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญอายุ เป็นต้น ถือเป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์ คณาจารย์ทั้งหลายจึงนำมาทำวัดสวดมนต์กันหลายองค์ดังได้กล่าวมาแล้ว หลวงปู่ขาว อนาลโย ท่านสวดมนต์ในใจ แต่เทวดาทั้งหลายมานมัสการท่าน พร้อมกับกล่าวว่า เสียงสวดมนต์ของท่านดังกระจายไปทั่วทุกชั้นฟ้า แสดงว่าจิตของท่านเหล่านี้เข้าถึงพลังงานของความเป็นทิพย์ ทำให้กระเทือนไปทั่ว ซึ่งเรียกว่า จิตตานุภาพ บทมหาสมัยนี้ยังกล่าวถึงพระยามารไม่สามารถทำลายพิธีได้ สุดท้ายยังได้กล่าวสรรเสริญบุญญาธิการของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย มีลูกศิษย์หลวงพ่อที่นั่งสมาธิ และเห็นหลวงปู่ทวดท่านกล่าวว่า ไตรสรณคมน์เป็นรากแก้วของพระศาสนา พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะเข้ามาบวช ถือเป็นสมมุติสงฆ์เพื่อแสวงหาสัจธรรมจนบรรลุมรรคผลตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเรียกว่า พระธรรม พระองค์ได้พุทโธ คือผู้รู้กลายเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทพโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระอัญญาโกณฑัญญะได้บรรลุธรรมเป็นองค์แรก จนมีพระอริยสงฆ์สืบต่อๆกันมา ทำให้ศาสนาไม่สูญหายไปไหน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในยุคปัจจุบัน ท่านกล่าวว่า สรณะทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานไปไหน ยังปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว แม้ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่าหรือเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามพึงปรากฏแก่เขาทุกเมื่อ อันเป็นที่พึ่งแก่บุคคลทั้งหลายได้จริง ถ้าปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้แน่นอนทีเดียว ข้อความนี้ทรงแสดงไว้ในอุณหัสสาวิชัยสูตร ที่พระพุทธองค์เทศโปรด สุปฏิตะเทพบุตร เมื่อถึงการที่จะต้องจุติจากสวรรค์ เพราะหมดบุญ ทรงรู้ด้วยพระญาณว่า เทพบุตรองค์นี้ทำแต่ความชั่ว แต่ก่อนมรณะมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเพียงชั่วขณะ ทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่เมื่อได้ดีแล้วก็ลืมความดี ตั้งหน้าทำแต่สิ่งที่ไร้สาระ ถ้าสิ้นจากชาตินี้ไปแล้ว เธอจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกอีกหลายร้อยชาติ ถ้าเราเทศเรื่องธรรมจักร เธอจะรับไม่ได้ ต้องเทศเรื่องนี้ โดยปกติพระพุทธองค์จะทรงสอนที่เรียกว่า อนุปุพพิกา เริ่มจากธรรมที่ง่ายไปหายากตามลำดับ เพื่อให้ผู้ฟังเตรียมจิตให้พร้อม โดยทรงเริ่มจากทาน ศีล สวรรค์ โทษของกาม และความสุขที่ออกจากกาม แต่สำหรับสุปฏิตเทพบุตร พระพุทธองค์จะทรงเทศเกี่ยวกับความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย เพราะก่อนที่จะดับจิต เทวดาองค์นี้เห็นรัศมีสีแสงของพระพุทธองค์ ทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ยังไม่ละนิสัยเดิม คือเห็นแต่ความสุขที่ตนเองได้รับ ไม่ทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่าเดิม เมื่อสุปฏิตะเทพบุตรฟังเทศแล้ว สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงปิดอบายภูมิได้แน่นอน พระสูตรนี้แปลเป็นไทยว่า พระธรรมเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถเอาชนะซึ่งความร้อนอกร้อนใจ อันเกิดแต่ภัยต่างๆ และอันตรายทั้งหลาย ได้แก่ อาชญาของพระราชา เสือสาง นาค ยาพิษ ภูตผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงกาลที่จักตายแล้ว ก็จะพ้นไปได้ด้วยอำนาจ แห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ตนน้อมเอาเป็นสรณะ ที่พึ่ง ที่นับถือนั้น พระสูตรนี้นิยมนำมาสวดในงานต่ออายุ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ผู้เขียนเคยนั่งปฏิบัติพบกับหลวงปู่ทวด และได้เรียนถามถึงความสำคัญของการภาวนาไตรสรณคมน์ ท่านกล่าวว่า พลังงานมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าพลังงานความร้อน แสง เสียง แต่นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่ง คือพลังงานจิตของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆ คือบารมีของท่านนั่นเอง ผู้เขียนจึงเรียนถามท่านว่า เราจะดึงพลังงานเหล่านี้มาได้อย่างไร ท่านตอบว่า ให้ภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ผู้เขียนได้เรียนถามต่อว่า ภาวนาแล้วมาได้หรือ ท่านตอบว่า ภาวนาเราใช้อะไรภาวนา ถ้าไม่ใช้จิต การที่จะเอาพระเป็นที่พึ่ง เราพึ่งด้วยอะไร ถ้าไม่ใช่ด้วยจิต จิตที่กล่าวขึ้นด้วยความเลื่อมใส พลังงานหรือพลังจิตของพระ ย่อมเข้ามาได้แน่นอน เพราะเราเปิดประตูอัญเชิญด้วยตัวเราเอง แล้วทำไมจะมาไม่ได้ หลวงปู่หลุย จันทสาโร วัดถ้ำผาปิ้ง จังหวัดเลย ศิษย์สำคัญองค์หนึ่งของพระอาจารย์มั่น ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่บุญ ชินวังโส ได้พบกับทหารกองหนุน ซึ่งมาขอคำปรึกษา เนื่องจากไปเห็นบึงแห่งหนึ่ง ลักษณะกว้างขวาง แต่เป็นที่แรงผีห่วงห้าม ใครว่ายลงไปเป็นต้องดิ้นตาย แต่เนื่องจากทหารมีความจำเป็นต้องการใช้พื้นที่ในบริเวณนั้น จึงไปหาหลวงปู่บุญ ท่านบอกว่า เอาได้ให้พาลูกเมียมารับไตรสรณคม เพื่อเป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผีทำร้ายไม่ได้ เพราะเกรงกลัวลูกกษัตริย์ อันใครๆจะเบียดเบียนไม่ได้ เดี๋ยวถูกตัดศีรษะ เมื่อเขารับแล้ว ปรากฏว่าไม่เป็นอะไร แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ของการรับไตรสรณคม มีอานุภาพถึงเพียงนี้ แล้วถ้าภาวนาอยู่เสมอ จะได้อานิสงส์มากเพียงใด นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญ สร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ